อันนี้นี่ แอมก็ตั้งใจหน่อยดิวะ
โอ้ย
ตั้งใจหน่อยดิวะ
มองไม่เห็น
สวัสดีครับแหมวันนี้นะครับผมอากาศดีๆอย่างนี้ <laughs> แล้ววันนี้นะครับผมมาพบกับรายการโอฮาน่าอี พี แล้ววันนี้ครับอากาศร้อนร้อนแบบนี้ร้อนรุ่ม
อันนี้คือร้อนๆเหรอ ร้อนๆเหรอ
อากาศร้อนๆแบบนี้ผมต้องมาเล่นเกมกันสักนิดหนึ่งเป็นเกมที่มีชื่อว่าอะไรนะ
พูดเยอะพูดเยอะพูดเยอะเร็วรีบเล่นดิ
มีเกมที่มีชื่อว่าเข็ม สอย
พูดเร็วๆดิพูดเร็วๆดิ
เข็มสอยน้ำ
เร็วไปเร็วไป
เฮ้ยพวกมึงตบกูทำไมหนาววะ แม่งเอ้ยเดี๋ยวตบคืนโคทีเลย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เด็กช้าเป็นการเบาสมองก่อนเปิดรายการนะครับผมเป็นวิธีแปลกใหม่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นห้าปีสิบปีเราจะทำนี้ตลอดไปวันนี้อากาศร้อนๆอยากจะมาเอาน้ำมาชโลมร่างกายเลยคิดเกมมาเกมหนึ่งชื่อเกมว่ามัมมี่สอยเข็ม จะเอาทิชชู่เนี่ยมาพันรอบตัวเป็นมัมมี่เลยแล้วก็มานั่งใครสามารถเอาด้ายใส่เข้าไปในรูเข็มได้ก่อนชนะเลยโดยทำเวลาได้ดีที่สุดแต่ระหว่างนี้จะมีอุปสรรคเราจะแก้ผ้าออกนะครับผมแล้วก็เอาทิชชู่พันแล้วก็จะมีน้ำอุปสรรคเนี่ยไหลมาตลอดเป็นคือเป็นฝนฝนเทียม ได้ไหลมาถ้าเกิดทิชชู่หมดตัว ก็ถือว่าแพ้ไป
อ๋อต้องสวมเข็มให้ได้ก่อน
ต้อง ผู้ชนะได้ของรางวัลอันยิ่งใหญ่เดี๋ยวจะไปเฉลยท้ายคลิป
โอเคคืออะไร
ผู้เฉลยท้ายคลิปไงจะรู้ว่ากอไปดิกอไปเลยกอไปท้ายคลิปเลยแต่ก่อนอื่นก่อนจะกอไปไหนครับผมกดไลค์กด subscribe ให้เราก่อน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้คนดูนะในใน YouTube มันบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
ใช่
คนดูเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่ยังไม่กด subscribe เรา กราบวอนครับผมกดอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการเพิ่มการกำลังใจกับพวกเราทำคลิปต่อไปนะครับอ้าวไปดูใครขังคนแรกกำแบกันดีกว่าหาคู่ กำแบ เฮ้ยไง ทุกคนออกกำลังกันหมดเลย
กำแบ
มากำแบกำแบ
มึงก็ไม่พ้นคนแรก
กูคนสอง
กำแบ
เนี่ยสองคนออกไป
สามสี่
เอาเงี้ยเขาลองใส่กันหรอกวะ
ไปไปเอ้ยนะนะ ไป
เอ้ยคนสุดท้าย อ่ะเดี๋ยวมีคนจับเวลาแล้วนะพร้อมแล้วก็คือเขาให้เขาไล่ฉีดเลยเหรอ
ใช่จนนั้นทิชชู่หมดอ่ะแต่ว่าฉีดขึ้นฟ้านะให้มันเป็นฝนอ่ะ
โอเค
ไม่ได้ฉีดใส่ตัว
อ๋อไม่ได้อัดตัวใช่ไหม
ใช่
โอเคเอาพร้อมแล้ว หนึ่งพร้อมไหม
พร้อม
โอ้ยเหี้ยน้ำจะท่วมอยู่
บอลมายืนยืนตรงนั้นน่ะอ้อมมายืนแถวนี้ดิ เคยออกรายการทีวีวะเฮ้ยเป็นปะเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้ว
เออ
เห็นหรือเปล่ากล้องเห็นหรือยัง
เห็นเห็นหมดทุกคนแล้ว
ถ้าพร้อมแล้ว เห็นไอ้อุ๊ดไอ้ป้องไหม
เฮ้ย
หนึ่งสองสามเริ่ม ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว มันให้โดนตัวดิให้โดนตัวดิ
เขาเซียนเว้ยเขาไม่แบบเอาน้ำลายใส่ก่อน
ให้โดนตัวดิ เออให้โดนตัวให้โดนตัว
โอ้ยกระดาษเริ่มไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยลงแล้วลงแล้ว
แล้วกระดาษเริ่มลงแล้วให้โดนหน่อยให้โดน
อุ้ยแขนหลุดแล้วแขนหลุดแล้ว
แขนแล้วแขน
เฮ้ยหลุดแล้ว ยังยังไม่ได้ มันเหี่ยว
ตัวแล้ว
ไม่จะเป็นเลยอ่ะเนี่ย
โอ้ยใจเย็นได้สัตว์ อิ่มแล้วมั้ง
บอลเอาให้หนักๆมันไม่โดนเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาเข็มหนีน้ำอ่ะเอาเข็มหนีน้ำอ่ะ
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
บอล ไม่เห็นที่อะไรเลย
เอา เออฝนตกฝนตก
เฮ้ยเสื้อขาดแล้ว
ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง
ไอชูดีจัดอ่ะ
ถือว่าเป็นการทดสอบทิชชู่ด้วย
อะไรอะไรติดไหลอะครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหล่วงเลยล่วงเลย
โอ้ย โอ้ย
ไม่จะได้นะ
ได้ได้อยู่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอาเร็ว
นิดเดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
สองนาทีผ่านไป
น้ำย้อนมึงจะเอียงหนีทำไมน้ำก็ตามมือมึง
เขาใช้ทิชชู่ถ้าเกิดทิชชู่หมดเกมก็จบ
อ๋อมาแล้วมึง จะได้แล้วน่ะ เดี๋ยวนะ
ทิชชู่
ทิชชู่มันดีจัด
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเขาเปิดแล้วดินี่ แอมตั้งใจหน่อยดิวะ ตั้งใจหน่อยดิวะ แอมตั้งใจหน่อยกี่นาทีแล้วครับผม
สามนาที
สามนาทีแล้ว
มันใจเย็นมากมันเปียก
สามนาทีแล้ว
เออเออ สาเลยเออสาเลย
เฮ้ยยูจะหมดตัวแล้ว
มึงมันกูเป็นเอ๋อนะ ทำอะไรอย่างจิตใจจ่ออยู่
เฮ้ยเดี๋ยวนิดเดียวเดี๋ยวนิดเดียวเดี๋ยวนิดเดียวแล้ว เดี๋ยวนิดเดียวแล้ว
โอ้ยจบแล้ว
จบแพ้เลยไม่รับเวลา
ไม่ได้
อันนี้ทิชชู่ปะเนี่ยทิชชู่ลายปะเนี่ย
อะไรอ่ะแล้วไม่มียาสระผมกับผมกันด้วยอ่ะ
รู้แม่
เอาไปสลบสลบสลบ
สรุปคือแอมทำไม่ได้
แล้วก่อนแล้วก่อนทำอะไรไม่ได้ ยืนทิชชู่อยู่กับตัวไม่ได้หรือว่าใส่เข็มไม่ได้
ใส่เข็มไม่ได้
ไม่รู้เกมสื่ออะไรอ่ะ แค่กูร้อนอยากมาเล่นน้ำเลย โอเคมาสบายนะ คนต่อไปขึ้นชื่อว่าการสอดใส่ที่เก่งกาจผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอดใส่
เรียกว่าการแบบว่าสนดีกว่า
สนเป็นการสนนะครับเมื่อคืนเมื่อคืนได้สนไหม
ไม่ได้สน
ไม่ได้สนไม่ได้สนมันจะมาสนกันวันนี้นะครับพร้อมแล้วเรามีฝ่ายบริการฉีดน้ำอยู่นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
ไปแล้วจะไปแล้วครับผม
ไปแล้วครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไอ้เชี่ยได้หายไปไหนวะ
เออเออได้หายไปไหนหายไปไหนจริงๆได้ไม่ได้หายไปไหนหรอกได้มันแค่นี่เปียกน้ำเฉย
โอ้ยเสื้อออกหมดแล้วน่ะ
เฮ้ยได้มันหดเพราะน้ำอ่ะ
ใช่ได้หดเพราะน้ำนี่เปิดแอร์เนี่ยก็หด
อากาศหนาวก็หด
หดหมดอ่ะ
เอออากาศหนาวนี่ก็หดเลย
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยจะได้แล้วเฮ้ยมินยากอยู่
แอมมึงเพิ่มเวลาให้เขาทำไม
ได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้แล้ว
จริงไม่ได้เนี่ย
เนี่ยเฮ้ย
ทำได้ไงวะ
ได้แล้วนี่
และผู้เชี่ยวชาญแห่งการสอดใส่ได้ทำสำเร็จ
เทพเจ้าแห่งการสอดใส่
น้ำจะเยอะขนาดไหน
ใช่
หรือน้ำจะแห้งเขาก็จะมีการให้น้ำมา
เมื่อกี้เทคนิคเขาคือการแบบเอาเอาได้ถูอย่างนี้ก่อน
ถูถูถู
ถูถู
ให้
ถูก่อน
ถูให้เกิดน้ำ
ถูให้เกิดน้ำเสียบเข้าไปปึ๊บง่ายๆเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเสียบเข้าเสียบออก
ไม่มีอะไร
แค่เสียบค้างไว้ก็สามารถจะมีน้ำออกมาได้อีก
แล้วแล้วทำไมพวกมึงรู้ดีจังอ่ะ
เพราะพวกเราเห็น อ่ะสรุปว่าเดมินทำสำเร็จหนึ่งนาทีเก้าวิเท่านั้นเอง
เร็วเร็วมากเร็วมาก
เดอะมีนทำสำรวจ
สำเร็จ
เดอะมีนเป็นอะไรไม่รู้พูดไม่ค่อยถอก
ไม่ค่อยถู
เอาสบู่มาถือหมี
สบู่มาถือแหม
มาถือแหล
ถูไหม
เอาสบู่ถูมือ
ถู
ถูกแล้ว อ้าวจบไปไปดูคู่คนต่อ ไป โอเคครับต่อไปเป็นตาบิ๊กนะครับผมเดี๋ยวเอาเข็มมาให้บิ๊กก่อนตาบอลที่พร้อมจะฉีดน้ำไปหรือเปล่า
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเอาเข็มใส่ได้สามสองหนึ่งเริ่ม โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่
เฮ้ยบิ๊กถอดหมวกก่อนเดี๋ยวหมวกยุ่ย
เนียนอยู่เนียนอยู่เฮ้ยเซ็กซี่ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เริ่มเห็นเรือนร่าง
สวยอ่ะ
หูดับไปแถบเหมือนกันนะ
เออหูดับหูดับเสียงนี้เสียงนี้แรงเสียงนี้แรง
เสียงนี้อ่ะ
เดี๋ยวก็เสร็จ
จะกระจีดีวะ
โอเคโอเคได้ยังได้ยังได้ยัง
เสร็จยังข้างล่างจะเสร็จ
เฮ้ยยุ่ยหมดแล้ว
เออยุ่ยยุ่ยเสื้อ
บิ๊กรีบหน่อย
เฮ้ยอ้าวดู
อ่ะ
เสื้อหมด
เฮ้ย นี่มันเสื้อนักเต้นนี่หว่าเฮ้ยคูคูกั้งคูกั้ง
กั้งเออคูกั้ง
เสื้อนักเต้นคูกั้ง
เฮ้ยแล้วหุ่นก็ดีเอวอย่างบางอ่ะดูดิ
ร่อนหน่อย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 ร่อน
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยคูกั้งคูกั้ง
เฮ้ยไม่อยากฉีดออกเลย
ฉีดท่าล่างฉีดท่าล่าง
มันเท่อะ
เฮ้ยกันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ได้แล้ว
เอาละครับ
หยุดเวลา
สุดท้ายครูกั้งดาวทิกตอกก็สามารถสวนได้เข้าเข็มเรียบร้อย
บ้านไม่มีน้ำเล่นเหรอ
อ่ะก็เสร็จไปความสนุกสนานกับคนนี้ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวไปดูความสนุกสนานอีกคนต่อไป โอเคต่อไปตามปกป้องนะครับผม
ครับผมมาเลยมาเลย
ยางมิชลินนั่นเองน้ำพร้อมไหม
พร้อม
โอเคพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่
เริ่มเลย
มฉีดไปฉีดน้ำไปน้ำไป โอเค
โอ้ย
สวยงามสวยงามสวยงาม เดินทั้งตัวอยู่แล้ว
โอ้ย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  ยากว่ะ
เฮ้ยเริ่มเริ่มเซ็กซี่แล้วเริ่มออกเริ่มออกหมดแล้วออกหมดแล้ว
ใครต่อยอยู่วะ
ไม่ต่อยไม่ต่อยเล่นด้วยเฉย โอเค
เจ็บจริง
เออ
เจ็บ
เอาถูหน่อยถูหน่อยตะวันขอน้ำพี่หน่อย โอเค
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
โอเค
โอ้ยเอ้ย
อันนี้ล่องลำพูเลยอ่ะ น้ำไหลว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตอนนั้นน้ำตกอะไรเนี่ยน้ำตกเลย
อย่าแซวอุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติสะดือละป้อง
สะดือละป้อง
รอน้ำ
สายชะลอนะ
เฮ้ยน้ำมันกระชอกเฮ้ยอุดอุดทำมาก่อน
โอ้ยอะไรกันเนี่ยพวกมึงเนี่ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เฮ้
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ได้เฉยเลยโอเคครับผมยกความดีความชอบให้กับอุทยานแห่งชาติปกป้อง
ต้องทำได้หนึ่งนาทีสามสิบสาม
ถือว่ามาเป็นแนวต้นๆเลยก็ว่าได้
ได้แล้ว
ครับผมไปดูคู่ต่อไปกันเลยไหม
ไอ้สองคนนี้ตัวเปียกมันจะพันทิชชู่ไงวะ
เฮ้ยพร้อมกันเลยเปล่ามันมีหลายเข็ม
พร้อมกันเลยปะล่ะ
พร้อมกันแต่ว่าเอาให้ชู่อันเดียวกันเลยหมดยาว
เอาทิชชู่ชุบน้ำแล้วให้มันยืนสนได้เราทิชชู่ปลาด้วย
ๆได้ได้ได้
อะไรอ่ะ
อยู่ก็เจ็บตัว
โอเคเดี๋ยวไปดู
สามคนต่อไป
นี่เป็นคนถือนี่เป็นคนถือได้นี่ถือเข็ม
โอเค
อ่า เขาต่อให้เข้ากัน
อ๋อเขาอยู่ทีมเดียวกันเลย
ทีมกันเลยทีมกันเลย
โอเคครับการแข่งขันนี้ดูเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับผมรอให้แม่หลับก่อนแล้วค่อยดูคลิปนี้ไม่งั้นแม่ถามว่าดูคลิปที่อะไรไม่สาระ อ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วตอนน้ำพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
สนามพร้อมแล้วสามทีมทั้งสามคนพร้อมยังครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปดู
อยู่เฉยๆกูเอาเข็มใส่เอง
กันเลย ไป
ไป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  ไปไป
โอเคโอเค
เหมือนถ่ายปฏิทินเกย์
ได้อยู่ไหน
ใจเนี่ย
เอาแล้วใส่ให้ได้เฮีย
ใส่เร็ว
ใส่ได้ไอ้น้ำอะไรอ่ะ
โอ้ยพ่อตายไอ้ตัดไอ้เหี้ย
ใส่น้อยใส่น้อยใส่น้อย
ใส่น้อยใส่น้อย
เอ้าสปอน
เอาบอลเอาแล้ว
เอาไปไว้เอาไปดิไว้เอาไปดิ
ไปเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่โดนอีกไว้อีกไว้
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
เดี๋ยวแพ้ทำ
เร็ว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 
โอ้ย
แกล้งลูกเข้าแขนสิ
ระวังระวัง
นี่ทำอย่างนี้เอา
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอต่อหางหน่อย
โอเคนี่คือรายการครัวไรอ่ะ รายการแฮมเบอร์เกอร์ยัดไส้ แฮมเบอร์เกอร์เน่า แฮมเบอร์เกอร์เน่า
โอ้ยอย่ายอมดิ
เราเดินอยู่
เดี๋ยวแพ้
โอ้ย
เออไปไปแข่งไปแข่ง
กูนรกไอ้สัตว์
อย่าหันหลังให้กับกล้องเลย
ไปออกทีวีมั้ยเนี่ย
เนี่ยมึงหันไปทางที่ผู้หญิงอยู่เต็มเลยไอ้สัตว์บ้าเปล่าไอ้เหี้ย
รู้บ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีไป
เฮ้ยจิ้งจอกเก้าหาง
เฮ้ยได้แล้ว
โอ้โห
สุดยอด
นี่กระดาษยังเหลือกระดาษยังเหลือ
เดี๋ยวดู
เหลืออยู่
ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้
ทำไปได้สองนาทีแปดวิ
ทำไมทำไมเบอร์เกอร์มันช้ำเลย ชาโค
แต่คนถามว่าเอาทิชชู่มาเล่นกันหรือเปล่า ไม่ใช่ครับเป็นเป็นอุปกรณ์การ
คุณเข้า
ไม่ใช่ครับ
เป็นอะไรนะ
เป็นอุปกรณ์การแข่งขัน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แท้
เอามาทำเป็นประโยชน์
กาคุณไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาเอาไปตากแล้วมันสามารถเป็นอันใหม่ได้
เอาใช้ใหม่ได้
ไม่ได้เอามาเล่นทุกคนเป็นการทำงานที่สนุกสนานมากนะครับผมเนี่ยหวังว่าคนดูที่ดูอยู่มีความสุขกันน่าดู <laughs> อ่าโอเคครับผมคลิปนี้บอกเลยสนุกสนานน่าดูนะครับถ้าอยากเอาไปเล่นก็ต้องถามพ่อแม่ก่อนว่าทิชชู่เนี่ยม้วนเท่าไหร่ ไม่ได้เอามาเล่นนะครับ
ไม่ได้เล่นเอาเอามา
เอามาเป็นอุปกรณ์ในการแข่งขันนะครับ
ไม่ได้เล่นไม่เล่น
ถ้าชอบคุยอย่างนี้ได้โปรดเถอะได้โปรด ไปดูช่องอื่น มันก็ต้องมีบ้างมีขำบ้างมีสนุกสนานบ้างมี fail fail บ้างนะครับผมเป็นมนุษย์โลกปกติทั่วไปช่วยกด subscribe ให้เราทีเราได้มีกำลังไปทำคลิปดีๆมีการลงทุนเยอะๆนะครับ บินลาบินลาบินเลยมาเล่นลม ที่ชมธรรมชาติ
อะไรเฮียตาแดงหมดแล้วจ้ะ
โอเคยังไงก็กดสนับสนุนเราทุกๆช่องทางที่มีอยู่ไปดูกันได้ทุกช่องทาง
ครับ
นะครับผมแต่ดูคลิปนี้ไม่ต้องจบหรอกกอมดูนี่เลย เดี๋ยวดูที่อื่นต่อ
ตอนท้ายมีสาระที่สุด
อ่าโอเคแล้วเราวันนี้ขอบคุณมากดูจบคลิปนะขอบคุณจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะดูจบคลิปจริงๆนะครับไม่อยากจะเชื่อจริง
ต้องมีคนอุทานว่าทำเหี้ยอะไรกันแล้วตลอดเวลานะ
โอเคเราวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ